เพลงอะไรคะ
เพลงมนาค
เพลงอะไรคะลูก
ม คมนาคมค่ะ
คมนาค มอ่าคมนาคมสามทางทำอย่างนี้นะคะครูมนบอกคุณครูมนสิคะอ่านี่ทำอย่างนี้อ่าคมนาคมสามทางจำให้มัน ทางบกทำรถเลยค่ะ ทางบกนั้น รถยนต์วิ่งแล่นชิว ส่วนทางน้ำนั่งเรือพาย ลมพัดปลิว เก่งเลย เครื่องบินเลี้ยวทางอากาศแสนไกลเอ่ยคมนาคมสามทางจำให้มัน ทางบกนั้น รถยนต์วิ่งแล่นชิว ส่วนทางน้ำนั่งเรือพาย ลมพัดปลิว เครื่องบินเลี้ยวทางอากาศแสนไกลเอ่ยเก่งมากเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะปรบมือให้คุณมนด้วยถูกไหมลูกเก่งมากเลยอ่ะเอามือจับเข่าแล้วยืดตัวขึ้น เดี๋ยวนะ วันนี้นะคะเรา